สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับผมเช่นเคยนะครับผม กับแอดตี๋นำโชคพารวยนะครับผม วันนี้ก็จะพามารับชมแนวทาง หวยลาวพัฒนานะครับผม ในงวดประจำวันที่ ยี่สิบสอง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ก่อนจะไปรับชมรับฟัง ก็ฟังคำเตือนนะครับผมจากทางช่อง คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง นำเสนอแนวทางเพื่อความบันเทิง ทางช่องไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด เด็กที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองนะครับผม แอดมินก็จะสรุปผลนะครับผมของงวดประจำวันที่ สิบเก้า นะครับผม สำหรับวันที่ สิบเก้า นะครับผม แอดมินให้เด่นอยู่ที่ สอง กับ สี่ นะครับผม สำหรับเลขที่ออกนะครับผม เจ็ด หก สี่ สอง เจ็ด หนึ่ง สำหรับ เจ็ด หก นะครับผมเป็นล่างชุด หก ตัวนะครับผม แล้วก็ สี่ สอง เป็นล่างชุด สี่ ตัวนะครับผม แล้วก็ สอง เจ็ด หนึ่ง เป็นชุด สาม ตัวบนนะครับผม สำหรับแนวทางนะครับผม สี่ สอง เข้าตัวเน้นตัวเจาะนะครับผม สำหรับในชุดวินนะครับผม แอดมินวงกลมให้อย่างดีนะครับผม สอง เจ็ด หนึ่ง ผิดไปแต้มเดียวนะครับผม สำหรับ สาม ตัวเกือบแตกนะครับผม เจ็ด หนึ่ง เข้าในชุดวิน สำหรับในตารางนะครับผม สี่ สอง เจ็ด หนึ่ง นะครับผม เข้านะครับผม ก็แสดงความยินดีนะครับผมกับ เอฟ ซี พี่น้องที่มีความโชคดีนะครับผม ก็ไปต่อเลยนะครับผม สำหรับวันที่ ยี่สิบสอง ชอบก็ค่อยตามนะครับผม เลขเด่นในตารางนะครับผมจะมี เจ็ด ห้า หนึ่ง แปด สี่ สาม นะครับผม อยู่ที่หนึ่งนะครับผม แล้วก็เจ็ด หนึ่งมีหนึ่งสอง หนึ่งสี่ หนึ่งห้า หนึ่งหก และก็หนึ่งแปด สำหรับเจ็ดนะครับผมเจ็ดมีเจ็ดสอง เจ็ดสี่ เจ็ดห้า เจ็ดหก และก็เจ็ดเก้า แอดมินจะกันให้หนึ่งตัวนะครับผม สี่ห้า สำหรับเบิ้ล มีหนึ่งหนึ่ง เจ็ดเจ็ด และก็สี่สี่ สำหรับสามตัวนะครับผมแอดมินจะจับในตารางนะครับผมเป็นแปดห้าสามชุดวินนะครับผม แล้วก็หนึ่งสี่ห้า คือชุดวินนะครับผม สองหนึ่งแปด สองเจ็ดห้า หนึ่งเจ็ดสี่ แล้วก็เจ็ดเจ็ดสอง แอดมินจะสรุปให้อีกทีหนึ่งนะครับผมสำหรับแนวทางนะครับผมหวยลาวพัฒนา ในงวดประจำวันที่ ยี่สิบสอง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด แอดมินให้เด่นอยู่ที่หนึ่งกับเจ็ดนะครับผม หนึ่งมีหนึ่งสองนะครับผม หนึ่งสี่ และก็หนึ่งห้า สำหรับเจ็ด เจ็ดสอง เจ็ดสี่ และก็เจ็ดห้านะครับผม เบิ้ลหนึ่งหนึ่งเจ็ดเจ็ด ในชุดกันสี่ห้านะครับผมชอบก็ค่อยตามนะครับผม สำหรับชุดวินนะครับผม แปดห้าสาม หนึ่งสี่ห้า สองเจ็ดห้า แล้วก็เจ็ดเจ็ดสอง เอฟ ซี พี่น้องที่เข้ามาแล้วนะครับผมก็อย่าลืมนะครับผม กด love กดไลค์นะครับผมกดติดตาม ให้กับแอดตี๋นำโชคพารวยด้วยนะครับผม เพื่อจะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับผม สุดท้ายนี้ก็ขอ เอฟ ซี พี่น้องมีแต่ความโชคดี เฮงๆปังๆนะครับผม ดูแลสุขภาพด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ